วันนี้พาลูกๆมาเที่ยวทะเลที่ระยองค่ะ โดยที่โดยเฉพาะคนนี้ ครั้งแรกเลยเหรอลูก
ใช่
ครั้งแรกที่เห็นทะเลครับผม ครั้งแรกที่มาทะเล ตอนนี้เธอกำลังแบบแต่งตัวน่ารักมาก นี่ แล้วเราก็จะพาชนกับรถแถวนี้ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เหรอลูก นี่ข้างหลังกองเชียร์ มีกองเชียร์วันนี้มีกองเชียร์มา ไป
มีคนเอาไม่เอาชุดมาเผื่อเล่นนะ
ไม่มีชุดนี้สองคนนี้คือมาเที่ยวคือมาเที่ยวทะเลใส่เกงขายาวเหรอ ใช่เหรอทำไมฉันดูแบบว่าลันล่าอยู่คนเดียว ทะเล อันนี้ยังไม่ค่อยแบบนั่นมากลูกนี่ก็เป็นทะเลนะ อ่ะนี่คือทราย อืม
โซโซ
สม สมกิ้งแล้ว ถอดรองเท้าเสียค่ะลูกหน้ากงหน้ากากฝากเข้าไป อ่ะ น้ำทะเลเป็นไงมั่งลูก เดี๋ยวเดี๋ยว อุ่นอุ่น
รู้สึกอุ่น
อุ่นอุ่น
อุ่นมาก
มีคลื่น
น้ำ
ฟีลลิ่งแรกของการได้เล่นน้ำทะเล ดีใจที่ได้พาเขามาค่ะ <laughs> เย้
อันนั้นไม่ได้มาเล่นน้ำค่ะมาถ่ายรูป
อันนั้นเขามาถ่ายรูปกันเฉยๆสองสาวนู้น อันนี้คือฝั่งอ่าวไทย นะลูกนะ อันนี้เขาจะทำ สวนกั้น ซึ่งมันก็จะมีการศึกษาอยู่หลายแบบ เดี๋ยวค่อยว่ากัน enjoy ก่อน
แต่อย่างนี้ก็ดีนะมันไม่เข้าเท้าดีอะ เท้าไม่เปียก
ตอนนี้เข้ามากเลยจ้า ฉันต้องพับขายกางเกงยีนปะ
บรี
นี่หันไปแม่ค้าดูอีกเลยอ่ะ
เขาขายตั้งแต่เช้าแล้วแม่
ครับ
แม่คะแม่คะเดินขึ้นมาแบบรอบเก็บตัวค่ะเดินขึ้นมาแบบรอบเก็บตัวค่ะอ่าหมายเลขห้าสิบสาม
ห้าสิบสามนี่ไม่ใช่อายุนะคะ
แนะนำตัวค่ะใครส่งประกวดคะ
สวัสดีค่ะวัฒนาวงศ์พอดีค่ะ องค์การทำดีส่งเข้าประกวดค่ะ
ให้ดูให้ดูสปอนเซอร์องค์กรทำดี
ไหนถ่ายเซลฟี่คุณแม่กล้องคุณแม่
โอ้ยได้ด้วยเหรอ
ไม่มันต้องปรับเปิดหน้ากล้อง
เออเหรอ นี่กดได้เลย
อ่า
อ่า
เห็นเป็นองุ่นวะ
ให้ดูหลังให้ดูหลังโทรศัพท์นะคะแล้วจะรู้ว่าแม่ไปไหนมามั่ง
นะ เอ้ยไม่ได้
เออต้องเข้านั้นก่อนปะ
ได้มันต้องติด ยูทูบ เออ ยูทูบ ได้ ยูทูบ มันอยู่
ไอ้บุ๋ม เชื่อเขียนชื่อแล้วเขียนชื่อ
มันต้องตัวใหญ่ๆ เอาตัวใหญ่กว่านี้ไหมเอาแบบใหญ่
ลูกๆดิฉันเหมือนเพิ่งเคยเห็นทะเลนะคะคือเอาคนเนี้ยคนเนี้ยคนคนคนแรกไอ้สองคนเนี้ยไม่น่าใช่ เออแต่ละคน เออไป เอาเขียนชื่อแม่ใช่ไหมเลย
ไปยืนท่านางงามเดี๋ยวยืนท่านางงาม ทั้งสี่คนนะสาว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 
ท่านางงามด้วย
ไปยืนท่าแบบแม่เร็วเลี้ยงหน้าเลี้ยงหน้า เร็วเร็วเร็วสาวสาวอ่ะยืนท่าแบบแม่
ท่านางงามท่านางงาม
มาเร็วมาเร็ว
ถ่ายรูป
เอ๊
เนี่ยพวกแกไม่ใส่ขาสั้นปรับคนละสิบคะแนน
ยืนแบบแม่ยืนแบบแม่ เออ
<laughs> เดี๋ยวหันหลังแล้ววิ่งลงน้ำพร้อมกันเลยนะ
อ่ะพี่เก่งระวัง
<laughs>
สวยงามสวยงาม
ข้างหลังทะเลสวย
ใช่เมฆก็สวย
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไหนเลยอ่ะเดี๋ยวหนูส่งรูปให้
ชีวิตแม่อยู่ในทะเล อยากกลับอยากไปดำน้ำแล้ว
ไอ้ที่นี่เขามีดำน้ำป่ะแม่ ที่นี่เขามีดำน้ำป่ะ
ฮะ
ที่เนี่ยเขามีดำน้ำป่ะ
มีไหนมีทะเลก็ดำน้ำได้นั่นแหละ
ที่แม่ไปดำน้ำมาที่แม่ว่าที่ไหนสวยที่สุดประทับใจที่สุด
มันก็คนละแบบนะแต่ถ้าในประเทศไทยอ่ะเขาก็ว่าอันดามันแต่เดี๋ยวเดือนหน้าแม่ แม่ไปโลซินอ่ะโลซินนราธิวาสอ่ะ
ว้า ว นราธิวาส พี่เก่งไปนราธิวาส
เดือนหน้าไปโลซินนราธิวาสไปดำน้ำ
ก็ไปดำน้ำจ้ะ
เอาอันดาไปด้วย
ควรจะ
อันดา
<laughs>
ควรจะ